อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะ ในคลิปวันนี้ครับผมจะมาพูดเรื่อง update patch นะครับในประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับผม นี่ครับมาที่ประกาศนะครับ นี่ครับเขาประกาศปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนครับเวลา เจ็ดโมงถึง เก้าโมงเช้านะครับ ก็ประมาณ สอง ชั่วโมงนะ แล้วก็ให้ของชดเชยครับเป็นเพชรครับสามร้อยครับ แล้วก็อีเทเนียมครับ หนึ่งพัน นะ รอบนี้ให้น้อยกว่าคราวที่แล้วนิดนึงนะครับ มีอะไรใหม่ๆมาบ้างนะครับ ก็จะมีอย่างแรกครับ มีอีเวนต์นะครับ Summer ครับบทที่สองนะครับ Event Summer บทที่สองก็จะเป็นอันนี้นะ นี่นะครับ ก็จากที่คลิปไทม์ไลน์นะ ที่ผมเคยลงไว้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ skin Summer นะครับ เซตที่สองด้วยนะ ของอีเวนต์ชุดที่สองเนี่ยก็จะเป็นพวกอลิซาเบธนะครับ ชิฟูยุนะ น้องเอเดลนะครับ นี่มาแล้วนะครับอีเวนต์นะ ไหนขอดูรายละเอียดอีเวนต์สักหน่อยซิเขาบอกว่าเงื่อนไขการเข้าร่วมครับ สามารถเข้าร่วมได้หลังจากเคลียร์เนื้อเรื่องหลักบทที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีบทพูดด้วยนะนิดนึงนะครับ เอ๊ะคนละที่แฮะ นี่ที่ไหนเนี่ย นั่นมนุษย์ผู้หญิงเต็มเลย ฉันจัดการผู้หญิงผมดำนั่นเอง ไม่มีทางนั่นของฉัน ผู้หญิงผมดำนั่นน่ะ ของฉัน หลีกไปนั่นนั่นของฉันนะฮะ อันนี้ก็เป็นวัตถุ corrupt นะ ที่โดนมนของโรซาเลียนะครับ ทำให้แบบมาตามหาโลนลีนะ ใช่ไหมใครที่เล่นบทที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็จะรู้เนื้อเรื่องเนาะครับนี่ก็บทเหมือนกันเลยนะคำพูดเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ บทที่สองก็เนื้อเรื่องก็เกาๆเหมือนเดิมแหละนะครับ สนุกแน่นอนนะครับ มีตัวละครเพิ่มมาอีกเยอะเลยนะครับอ่าต่อไปนะครับ จะมี skin ด้วยนะครับ ก็เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้ มียูมินา ชิฟูยุ ชินัตสึ เอเดลครับ อลิซาเบธ เพนดากอน แล้วก็ลีจีซูนะ ตัว skin ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ skin วันหยุดมาแล้วครับ นี่ยูมินา ชิฟูยุครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ ก็เป็น skin ทองซะส่วนใหญ่ด้วยนะ อลิซาเบธนะครับ เอเดลนี่เอเดลนี่สุดยอดที่สุดละเอเดลรู้สึกถ้าจำไม่ผิดเป็น skin SR นะ ราคาดีครับสวยมากเลยนะห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็รีจีซูครับมาในชุดบิกินี่ลายเสือเลยนะ น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชินัสึนะครับชินัสึก็เป็น skin ที่ใช้เพชรนะ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ราคาไม่แพง นะครับ ก็จะมีบทพูดของแต่ละคนด้วยเดี๋ยว เอาสักสักคนหนึ่งละกันนะยูมินาละกัน ยูมินาบอกเอ่อคนเพิ่งเคยพักร้อน ฉันกำลังพักร้อนเป็นครั้งแรกนับแต่เข้าบริษัทมา ฉันตื่นเต้นมากเลยจนเอาทุกอย่างที่นึกออกใส่กระเป๋าไปด้วยนะ แถมยังส่องกระจกดูตั้งหลายครั้งด้วย หวังว่าเครื่องเตือน ให้ระวังคอหลับจะไม่ดังก่อนฉันจะกลับไปทำงานนะ ฉันชอบการอยู่ที่ชายทะเล เว้นแต่ว่าทุกอย่างมันแพงจังเลยอะนะ อันนี้ก็เป็นบทพูดของยูมินานะครับ ชุดว่ายน้ำน่ารักมากนะ เดี๋ยวขอชิฟุยุด้วยละกัน ชิฟุยุบอกว่า นักรบหญิงสีครามครับ อยู่ๆก็กลายเป็นว่าฉันต้องไปใช้เวลาพักร้อนที่ชายหาดซะอย่างนั้น ฉันไม่คุ้นเคยกับการที่ต้องอยู่ใกล้ทะเล แต่ไม่นานฉันก็รู้ว่าต้องสนุกกับมันยังไง ใช่ ฉันเป็นนักรบผู้ภักดีต่อ master ของตัวเอง แต่ก็เป็นสาวน้อยรักสนุกด้วยนะ ปิดตาตีแตงโมเหรอ เป็นวิธีฝึกที่น่าสนใจดีนี่ เฮ้ย อันนี้ถ้าเกิดใครเคยดูรีวิวที่ผมเคยลงไว้นะครับ ก็จะเห็นว่าท่าไม้ตายเป็นท่าฟันแตงโมนะ น่ารักมากๆ ชิฟูนี่ผมว่าผมอาจจะไม่รอดนะ อาจจะซื้อนะ skin นะ แต่ว่าที่ซื้อแน่ๆคือเอเดลเนี่ย น้องคนเนี้ย นะครับแหมไหนๆก็เลื่อนมาแล้ว อ่าน สักนิดหนึ่งแล้วกันนะ เอเดลไมเนอร์ผู้กลืนกินบนชายหาด ต่อให้คุณไม่ได้เชิญ เธอก็จะอยู่ใกล้ๆคุณเสมอเหมือนเงาเลย เธอไม่สนใจหรอกว่าคุณจะรักใคร่บูชาเธอหรือไม่ ตราบใดที่เธอกลืนกินความรู้ของคุณได้ ใครจะไปรู้ล่ะ ว่างานเทศกาลสนุกขนาดนี้ เราขอกินอีกนิดได้ไหม แหมก็ อีเวนต์นี้วัตถุ collab ก็ตามหาโรลีกันเยอะนะครับ ก็เข้าทางเอเดลเลยนะ กินกันอิ่มเลยนะครับ น่ารักมากๆจริงๆนะ skin นี้ นะครับ เอาละ ผ่านเรื่อง skin แล้วครับ ไปดูกันต่อครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ การสรรหาการเพิ่มการสรรหาของ Janus นะครับ นี่มาแล้วนะครับ Janus อยู่ตรงนี้ครับนี่ Janus ก็ Janus ผมทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ description เอาไว้ แล้วก็ รวมถึงอีเวนต์ไม่ใช่อีเวนต์สิ skin นะครับ ของชุดว่ายน้ำผมก็ทำรีวิวไว้แล้วเรียบร้อยเช่นกัน ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ Janus ก็ใครที่เป็นสาวกจักรกลครับ ต้องเปิดหาแน่นอนนะส่วนใครที่เป็น สายเคาน์เตอร์นะครับ ก็ลองดูครับ ก็เป็นตัวที่ damage แรงนะ ข้อสำคัญคือเป็นตัวที่ อยู่บนอากาศครับ โจมตีแรงมาก มีติด ไอ ดี ไว้หน่อยก็ดีนะครับสำหรับ Janus นะครับ เขาบอกว่านักรบ Janus เนี่ยเป็นนักรบแปลงร่างที่โจมตีศัตรูจากบนอากาศจนกว่าตัวเองจะได้รับความเสียหายถึงระดับหนึ่ง จากนั้นมันจะแปลงร่างเป็นโหมดเก็บกวาดและลงสู่พื้น เพื่อต่อสู้ที่ตำแหน่งป้องกันในแนวหน้าครับ พาหนะยุทธีที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน หรือเรียกว่า Janus พร้อมลุยเข้าไปในแดนศัตรูแล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่เก่งนะ ตัวแบบ คอทีมเลยนะครับของทีมจักรกลนะฮะ Janus เอาละต่อมาครับ มีอะไรอัปเดตต่อ เขาบอกว่ามีสรรหา rerun นะครับ โรซาเลีย ชิฟูยุ ชินัตสึนะครับ อันนี้ก็น่าจะเอามาเผื่อใครที่แบบ ไม่ได้มีตัวละครเหล่านี้อะไรเงี้ย เขาจะได้ขาย skin ด้วยนะครับ ก็ อยู่ตรงนี้นี่ครับ เป็นตู้ rerun นะ โรซาเลีย ชินัตสึ ชิฟูยุนะครับ กลับมาอีกรอบนึง ก็ตัวที่แนะนำก็ชิฟูยุนะครับ กับโรซาเลียนะ ชิฟูยุเนี่ยใช้ ตีบอสกิลครับ แล้วก็ใช้ ตี อ่า Danger Closer ครับ ประชิดอันตรายนะครับ ดีมากๆเลยครับ ก็มีไว้สักสองตัวดีสุดละ สำหรับชิฟูยุ โรซาเลียก็ติดไว้สักตัวหนึ่ง นะครับ ต่อมา เป็นร้านค้าและเพิ่มแพ็กเกจเซ็ตตกแต่งภายในนะครับ ใครที่ชอบตกแต่งบ้านนะครับ ก็เตรียมเสียตังค์ได้เลยนะครับ มีเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ มีเพิ่มแพ็กเกจสัญญาตลอดชีพนะครับ อันนี้ก็น่าจะมีกันเยอะแล้วมั้งสัญญาตลอดชีพนะ แต่ใครจะซื้อเพิ่มก็ลองดูนะครับ แล้วก็ข้อเจ็ด มี buff การต่อรองค่าจ้างลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีผล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ในวันที่ สามสิบ กันยายนถึง สาม ตุลาคม นะครับ อันนี้ ใครจะอัพตัวละครก็รอนิดนึงแล้วกัน ถ้าวันที่ สามสิบ กันยาก็ได้ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้มีเงินเหลือไว้ทำอย่างอื่น นะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายครับ ลบไอเทมของอีเวนต์ ลบไอเทมของอีเวนต์การตรวจสอบพิเศษนะครับ อันนี้ก็ลบไอเทมอันเก่าแหละ ประมาณนั้นนะ โอเค ก็อันนี้ น่าจะเป็น ทั้งหมดแล้วนะครับ ในอัปเดตนี้ ฝากไว้อีกเรื่องนึงนะครับ ตัว Drive นะ จะรีแล้วเหมือนกันนะครับอีกสองวันสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับใครที่ยังเล่นไม่จบหรือว่ายังไม่ได้ใช้
수호 님 께서 대박 좌표를 속삭여 주셨
ตัว รีเซ็ต นะครับ รีบๆใช้แล้วก็รีบลงให้ครบนะครับ สี่สิบห้า ชั้นนะครับ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะรีวันที่ประมาณวันที่หนึ่งนะ หนึ่งตุลานะครับ รีบๆเข้านะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะ โอเคละครับผมก็คลิป update patch นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนใครอยากจะดูรีวิว Janus ผมทำคลิปเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รีวิวชุดว่ายน้ำเช่นกันนะครับ สามารถไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ในท้ายคลิปนะครับ โอเค งั้นสำหรับนี้คลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบายครับ
낮잠 수업이 있으면 공부 능률이 훨씬 올라갈 텐데. 높으신 분들은 그걸 모른다니깐.